เอาครับไปที่เรื่องราวดีๆในจังหวัดพื้นที่ภาคใต้กันต่อนะครับ เจ้าหน้าที่กองร้อยทหารพรานที่ สองศูนย์ศูนย์หก ครับคุณผู้ชมเข้าช่วยเหลือพี่น้องประชาชนผู้ประสบอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ล้มบริเวณอำเภอทุ่งยางแดงจังหวัดปัตตานี ภาพที่คุณผู้ชมกำลังชมอยู่ในขณะนี้นะครับเป็นเหตุการณ์ที่เจ้าหน้าที่จากกองร้อยทหารพรานที่ สองศูนย์ศูนย์หก ครับเข้าช่วยเหลือประชาชนประสบอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ล้มซึ่งเกิดเหตุขณะที่เจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการกิจการพลเรือนเดินทางกลับจากภารกิจเยี่ยมคนพิการในพื้นที่ที่รับผิดชอบระหว่างทางก็พบรถจักรยานล้มอยู่ข้างทางครับคุณผู้ชมพร้อมผู้ได้รับบาดเจ็บหนึ่งรายมาทราบชื่อก็คือนางสาวไอนียานิอยู่ที่หมู่ที่ห้าตำบลพิเทนอำเภอทุ่งยางแดงจังหวัดปัตตานีจากการสอบถามก็ทราบว่าขณะที่ผู้บาดเจ็บขับรถมานั้นถึงบริเวณดังกล่าวมีแมวครับคุณผู้ชมวิ่งตัดหน้ารถจึงได้เบรกกระทันหันทำให้รถเนี่ยเสียหลักล้มลงไปจากนั้นเจ้าหน้าที่ที่ได้ทำการสำรวจนะครับอาการบาดเจ็บและก็ประเมินอาการผู้บาดเจ็บว่ามีอาการเจ็บบริเวณศีรษะบริเวณหลังและก็ขาหน่วยจึงได้ประสานงานหารถพยาบาลเนี่ยครับขั้นเคลื่อนที่ส่งตัวผู้ป่วยเข้าไปรักษาต่อไป
อืม
ตามภาพเลยนะฮะนี่
แมวหมากะลาคนรถ